อ่าทีนี้หุ้นที่คุณธวัชชัยได้พูดถึงเมื่อตอนวันอังคาร มีหุ้น ที พี ไอ Poline ธานีบีแลนด์
ครับ ครับ
อัปเดตในส่วนของ
ครับ
ที พี ไอ Poline นิดหนึ่งค่ะ
ครับผม ที พี ไอ โพลีนนะครับ อย่างที่เคยเล่าให้ฟัง
ค่ะ
story นะครับ ปีหน้าเนี่ย
ค่ะ
น่าจะเป็นปีทองของเขานะครับ เพราะว่าในส่วนของธุรกิจปูนซีเมนต์นะครับ
ค่ะ
ปีต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
เขาเพิ่งสร้างโรงปูนที่สี่เสร็จนะครับ
ค่ะ
capacity เขาเนี่ยเพิ่มจากประมาณ เก้า ล้านตันต่อปีนะครับ เป็น สิบสามจุดห้า ล้านตันต่อปี อ่าตอนนี้เขามี
ค่ะ
capacity เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่า demand เนี่ยผมคือผมมองว่าปีหน้าเนี่ยคงสร้างพื้นฐานนะครับรถไฟฟ้าสามสายนะครับ แล้วก็ปีหน้าจะมีรถไฟฟ้าความเร็วสูงเข้าประมูลอีกเนี่ยไม่ใช่เข้าประมูลโทษทีเข้าครม.นะครับจะทำผลักดันให้ความต้องการปูนซีเมนต์เนี่ยของประเทศในประเทศไทยนะครับ ปรับตัวสูงขึ้น ซึ่งผมมองว่าเขามีกำลังการผลิตรอรับ ปริมาณความต้องการที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ แล้วก็มี item พิเศษคือจะเอาบริษัทลูก ที พี ไอ พี พี เนี่ยเข้าตลาด
ค่ะ
นะครับโรงไฟฟ้า เจ็ดสิบ เมกะวัตต์เนี่ยจะเริ่มดำเนินงานนะครับ เริ่มดำเนินเริ่มเริ่มการผลิตเนี่ยไตรมาสหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยโอกาสเป็นปีทอง ของ ที พี ไอ โพลีนสูงนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ราคาที่ระดับ สอง บาทนิดๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่างบออกมาไม่ดีนะครับ ราคาก็ไม่ลง นะฮะผมผมเลยมองว่าเป็นโอกาสซื้อที่ดี
อืม
นะครับ ช่วงนี้ ครับ
อ่าก็แนะนำในการซื้อต่อใช่ไหมฮะ
ก็ยังมี upside ให้เล่นอีกเยอะครับพี่ม่อน
เท่าไหร่คะ upside ที่มองไว้ค่ะ
ที่ เอ่อผมมองว่าต้านแรกเนี่ยนะครับ อยู่ที่ แถวสองบาทแปดสิบ นะครับ
ค่ะ
ครับผม อ่าสองบาทห้าสิบแล้วก็สองบาทแปดสิบนะครับ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ high เดิมเนี่ยเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยเคยทำไว้ที่ระดับสามบาทหกสิบ นะครับ ผมผมมองว่าปีหน้าเป็นปีทองอ่ะ
อ๋อ ปีทอง
อ่าโอกาสไป test high เดิมด้วยครับ ในระดับสามบาทหกสิบนะครับแต่ผมมองว่าสามสามสองบาทแปดสิบเนี่ย
เป็น
ผมว่าคือเป็นไปได้ นะต้นปีนะครับ
ค่ะ
ครับผม
โอเค ก็สามารถลงทุนได้อีกสักระยะหนึ่งสำหรับหุ้น ที พี ไอ Poline นะคะ
ใช่ครับ
จุด
ครับ
เอ่อ เขาเรียกว่าต่ำสุดของเขาอยู่ที่บริเวณไหนนะคะ
จุดต่ำสุดก็อยู่แถวโซนใกล้ๆสองบาทนะครับ ในรอบสองปีที่ผ่านมานะครับอยู่บาทบาทเก้าสิบหกแถวเนี้ย
ค่ะ
นะครับ ครับปีนี้ก็สร้างฐานครับ
คือดาวไซด์ คือราคาต่ำสุดตรงบริเวณนั้นนะคะถือว่าเป็นแนวรับ
ครับ ครับใช่ใช่ใช่ครับ
นะคะ อ่าไม่น่าจะผ่า
ก็คือประกาศงบออกมา ประกาศงบออกมาไตรมาสสามมาขาดทุน
ค่ะค่ะ
ร้อยนิดๆก็ไม่ราคาก็ไม่ลงแล้วอะนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับ ก็คือผมว่ามองว่าโซนเนี้ยซื้อได้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ แล้วทำไมวอลลุ่มเมื่อวานก่อนถึงมาแรงมากๆล่ะคะ
ครับ
มีข้อมูลไหมคะ
ผมว่า อะไรนะครับ
เมื่อวานเห็นมีแรงซื้อ ที พี ไอ อย่างแรงเลยนะคะ
ครับผมผมผมก็ว่าเล่นประเด็นเนี้ยครับเล่นเพราะว่าใกล้แล้วไงไตรมาสหนึ่งเนี่ย
ค่ะค่ะ อืม
เอ่อคือ ที พี ไอ พี พี เนี่ยเขาเลื่อนจากไตรมาสสี่เป็นไตรมาสหนึ่งแต่ว่ามันเป็นอะไรที่สุดท้ายก็ต้องเอาเข้าอะครับนั้น story item พิเศษตรงนี้นะครับมันมันใกล้แล้วไงครับช่วงไตรมาสหนึ่งนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
ธุรกิจหลักของเขาปูนซีเมนต์เนี่ยยังไงก็เป็นคือปีหน้าเนี่ยนะครับโอกาสที่จะ ดีนะครับมีมีมีสูงนะครับ ฮะ
รู้รู้ไหมว่าเมื่อวานทำไมวอลลุ่มเข้ามาถึงหกร้อยแปด สิบห้าล้าน
ทำไม ไม่รู้ครับพี่ม่อนซื้อ
ไม่รู้เหมือนกันก็เห็นคุณแนะนำหลายหลายครั้งแล้วพี่ก็เลยนึกว่าคุณธวัชชัยรู้ค่ะ
ไม่ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ
อ๋อเหรอโอ้เราไปเราไป
ไม่รู้ครับผมว่าพี่ม่อนรู้นะ
ไปหามาหน่อยสิพรุ่งนี้ไปหามาหน่อยแล้วมาบอกพี่พรุ่งนี้ได้มาแนะ
โอ้โห
ใช้นักวิเคราะห์แล้ว
แล้วผมจะรู้ได้ไงเนี่ยผมว่าพี่ม่อนรู้แต่ไม่บอกแหละ
โอ้เหรอ มีคุณเองล่ะแนะนำให้นักทุนซื้อตลอด
ก็ผมเห็นพื้นฐานดีผมก็แนะนำ
อ่า แต่วันนี้ย่อลงมาเพราะอะไรล่ะ
ย่อย่อลงโอ้โหก็เมื่อวานก็แรงครับวอลลุ่มแต่ว่าบอก
ทำไมไม่ไปเลยนะฮะ
<laughs> มันของดีมันก็ต้องค่อยๆขึ้นครับพี่ม่อน
เออโอเคเมื่อวานขึ้นไปปิดที่สองบาทสามสิบวันนี้ย่อลงมานิดหน่อยนะคะสองบาทยี่สิบแปด
อ่าก็ ก็ดีก็ขึ้นพักขึ้นพักแล้วก็รอดีขึ้นต่อนะครับพื้นฐานเขา
เออ
support อยู่แล้วครับปีหน้า
ค่ะ
ดีอยู่แล้วเอาอีกตัวหนึ่งดีกว่าพี่ม่อน
ค่ะ อาเชิญค่ะ
อ่าตัวนี้ผมชอบมากกว่าอีกนะครับก็
บีแลนด์
<laughs> แน่นอนใช่แล้ว
<laughs> นะนะเห็นไหมพี่ถ่ายถูกเป๊ะเลย
ครับ ก็ไม่เห็นทายยากเลยครับผมก็บอกอยู่ตลอดว่า
โอเคอ่ะ แหมดูง่ายจังเลยนะฮะ
ผมเชียร์บีแลนด์
คุณธวัชชัยดูดูง่ายจังอ่ะ
ผมก็เชียร์คุณไม่กี่ตัวพี่ม่อน
ต่อไป เชิญค่ะอ่ะบีแลนด์เป็นยังไงต่อคะ
ครับก็ บีแลนด์เนี่ยตัวนี้เนี่ยผมเชียร์จริงๆโพลีนเนี่ยมันรอเก็บได้นะครับระดับโซนนี้ย่อมาหน่อยก็เก็บได้นะครับแต่ว่าตัวที่ผมให้แนะนำให้ซื้อเลยมาโดยตลอดนะครับก็คือมีอยู่สองตัวคือทิปกับบีแลนด์นะตัวบีแลนด์เนี่ยดีดขึ้นมาแล้วทีนี้ดีดขึ้นมาเพราะว่าที่ขึ้นมาเร็วช่วงนี้นะครับขึ้นมาเร็วแรงเนี่ยเพราะว่าอย่างที่บอกครับ
ค่ะค่ะ อืม
story เขาใกล้สุดนะครับเพราะว่า รถไฟฟ้าสายสีชมพูเนี่ยนะครับน่าจะรู้ผลนะครับก็ในช่วงกลางเดือนธันวานะครับถ้า บี ที เอส ได้นะครับ บีแลนด์จะได้สถานีรถไฟฟ้าสีชมพูสองสถานี นะครับซึ่งมันจะส่งผลทำให้ราคาที่ดินเขาปรับตัวสูงขึ้น นะครับและตอนนี้ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือเรื่องของ joint venture นะครับที่เขากำลังคุยกับบริษัทที่ชำนาญในการทำห้างสรรพสินค้าเนี่ยเพื่อที่จะเอาห้างห้างสรรพสินค้าครับไปลงในที่ตรงทะเลสาบเขาครับ นะฮะตรงนี้ประประเด็นตรงนี้ครับคือมันผมว่าโปรเจกต์เนี้ยเป็นโปรเจกต์ยักษ์มากๆนะครับมูลค่าโครงการเนี่ยห้างสรรพสินค้าตรงที่ตรงทะเลสาบนะครับเป็นหมื่นล้าน
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ถ้าเขาได้รถไฟฟ้าหมายความว่า คนการขนส่งมวลชนนะครับเข้าไปตรงนั้นนะครับมันทำได้สะดวกง่ายง่ายขึ้นนะครับแล้ว มูลค่าโครงการมูลค่าห้างสรรพสินค้าตรงนั้นนะที่เขาวางแผนจะทำอยู่แล้วอ่ะคือมันจะส่งผลต่อปัจจัยพื้นฐานของ บีแลนด์นะครับในอนาคตนะครับในอีก สามถึงสี่ ปีต่อจากนี้ที่รถไฟฟ้าสายสีชมพูมันจะเสร็จนะครับงั้นผมมองหุ้น บีแลนด์เนี่ย ไปได้ไกลไกลมากๆนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเล่าให้ฟังเดี๋ยวไปฉายภาพให้ดู
อืม ค่ะค่ะอ่ะ
นะครับครับวันนี้ปิดปิดไฮบาทเจ็ดสิบเอ็ด
ยังซื้อจะราคานี้ได้อีกเหรอคะโอเค
ก็ต่ำกว่าบาทแปดสิบก็ซื้อได้ครับเพราะว่า
ค่ะ อือหือ
เอา
<laughs> อ่ะเดี๋ยวพี่จะไปเฉลยพี่พี่จะไปเฉลยพรุ่งนี้ก็ได้
เอาเอาคำนวณเอ็น เอ วี ก็
<laughs> ว่าทำไมพี่บอลถึง
ที่บอก ก็สาม สามก็แต่ต้องต้องถือยาวๆอ่ะขอขออย่างเดียวต้องถือยาวๆอ่ะ
ค่ะ อ่ะ ค่ะค่ะ
นะครับสามปีสามเด้งนะครับ
โอเค สามี
โอเคคือ คือต้องคือถ้า
ค่ะ
เลยบาทแปดสิบผมไม่แนะนำแล้วนะ
ค่ะ
ผมผมถือว่าผมแนะนำมาตลอดแล้วนะเลยบาท
ค่ะ อ่ารับผิดชอบแค่ตรงราคานั้นนะราคาอื่นๆรับผิดชอบกันเอง
อ่าอ่าเลย เอ่อเลยบาทแปดสิบเนี่ยผมไม่แนะนำแล้วผมจะเล่น
ค่ะ
profit run ตลอดแล้วใครถามว่าจะซื้อไหมผมบอกไม่เอาละต้นทุนผมต่ำกว่านั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ่ะ
<laughs> โอเค
<laughs> เชิญค่ะอีกตัวหนึ่งนะคะ
อีกตัวหนึ่งทิพยะครับทิพยะเนี่ยก็รับประกันภัย
ค่ะ
นะครับเขาจะได้ประโยชน์จากงานงานโครงสร้างพื้นฐานก็คือพวก งานวิศวกรรมโยธาอะไรพวกนี้มันก็ต้องมีประกันวินาศภัยนะครับดังนั้นเขาเป็นรายใหญ่ที่สุดของประเทศดังนั้น งานพวกนี้ครับมันก็ต้องวิ่งเข้าเขาในในปีหน้านะครับงั้นปีหน้าเขาก็รอรับนะครับงานประกันแล้วก็
อืม อืม
item พิเศษของเขาก็มีครับเพราะว่าบริษัทลูกของเขาที่พยะประกันชีวิตเนี่ยจะเข้าตลาดปีหน้า นะครับแผนนะครับจะเข้าตลาดปีหน้า
ค่ะ อ๋อคล้ายกับ ที พีไอบรีเลย อืม
อ่าอะไรอย่างนั้นมันมี item พิเศษนะครับแล้ว พี อี ก็ต่ำเจ็ดเท่าปันผลก็อยู่ในระดับ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ก็กำไรโตต่อเนื่องตลอดสี่ปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็กำไรไตรมาสสามที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ห้าร้อยสามสิบล้าน นะครับกำไรสามไตรมาสนะครับเกือบเท่าปีที่แล้วทั้งปี
ค่ะ
นะครับ อี พี เอส นะครับตอนนี้เหลือไตรมาสสี่ไตรมาสเดียวเนี่ยนะครับผมว่า อี พี เอส เนี่ยเขามีโอกาสที่จะขึ้นไปในระดับหกบาทต่อหุ้น
โอ
อ่ามั้นจะทำให้ปันผลของเขาเนี่ยนะครับจ่ายนโยบายนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ อี พี เอส
ก็สามบาท
ของ อ่าใช่คือจ่ายไปแล้วเจ็ดสิบห้าสตางค์ตอนนี้นะครับถ้า
อืม
เอ่อ อี พี เอส ไตรมาสสี่นะครับสามารถทำได้ประมาณเดิมลงเท่ากับปีเดียวกันเนี่ยไตรมาสเดียวกันของปีก่อนเนี่ยนะครับ อี พี เอส หกบาทไม่ไม่ยากนะครับก็
โอ้
จะปันผลในช่วง ช่วงเมษานะครับ ในอีกเนี่ยครับอีกไตรมาสหนึ่งอ่ะก็ปันผลก็น่าจะอีกสองบาท
ค่ะ
นิดๆนะครับงั้นเงินปันผลรวมเนี่ยในระดับ
ค่ะ
หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่า หายากครับหุ้น
อืม
พี อี เจ็ดเท่าปันผลในระดับ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ อี พี เอส โตต่อเนื่องเนี่ย หายากครับมี story ให้เล่นครับก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมครับ
โอเค อ่ะ ค่ะ ค่ะอ่ะได้
ถือยาว ถือยาว
คือ อ่ะ
ครับ
ส่วนทางด้านเอ่อ future ล่ะคะคุณธวัชชัยคะ
เอ่อ future เนี่ยครับคือผมรอรอเอ้ยผมรอ short นะครับแต่ตลาดมันก็ยังขึ้นนะครับงั้น
อืม
คือผมผมไปลงทุนหุ้นดีกว่านะครับไปเก็งกำไรถ้าจะเก็งกำไรหุ้นเนี่ยสั้นๆเนี่ยได้นะครับ
อืม
แล้วก็เอ่อไปรอดู gap ข้างบนนะครับที่หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ ที่เปิดไว้นะครับหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ถึงหนึ่งห้าหนึ่งสามนะครับ
อืม
ตอนนี้ราคา index เนี่ยกำลังวิ่งขึ้นไปปิด gap นั้นนะครับถ้า
อืม
ปิดได้หรือไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวค่อยมาตัดสินใจอีกที ตอนนี้ wait and see ดีกว่านะครับ position ในที
อืม
เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ก็ไม่ long ขึ้นไปนะครับ
อืมอืมอ่ะ
ครับผม
ก็ครบค่ะพรุ่งนี้รู้สึกคุณปิงเขาจะประกบกับคุณธวัชชัยนะคะ
ครับ อ่า ครับใช่ อ๋อพี่ม่อนขอขออีกนิดนึงครับคือผมแนะนำเล่น
อืม อ่ะเชิญ
long spread นะครับ
อ๋อฮะ
ที่จุดอ่าจุดที่ long spread นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแฟนคลับพี่ม่อนจะว่าอีกว่าแนะนำ long spread แล้ว อ่าลืมไม่พูดนะครับ ก็
เชิญค่ะ
ตตอนนี้เนี่ย spread อยู่ในระดับลบลบแปดจุดเก้าลบแปดจุดเจ็ดนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ยังสะสม long spread ต่อนะครับ ในระดับเนี่ยต่ำกว่าแปดนะครับ เก็บ long spread ขึ้นมา เพราะว่า ยังมีเวลานะครับ อีก อีกห้าสัปดาห์นะครับ ที่ ตัว แซด หนึ่งหก เนี่ยจะหมดอายุนะครับ ก็ยังลุ้นได้ครับ ถ้าเก็บ spread ได้ต่ำกว่าระดับลบแปดนะครับ ก็ยังลุ้นเหมือนเดิมครับเป้าหมายผมมองแถวลบลบห้าแถวนั้นเป็นไปได้ นะครับ เพราะว่าหนึ่งจุดของ spread เนี่ย กำไรเนี่ย return นะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับมันผมว่าตรงนี้กลยุทธ์ Calendar Spread เนี่ยน่าเล่นครับน่าเล่นการที่
ตอนนี้เท่าไหร่คะ
ตอนนี้เนี่ยลบ แปดจุดเก้า ครับ
อืมเป้าหมายอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ครับ เป้าหมายเนี่ยผมปิดทำกำไรลบห้าผมก็ปิดแล้ว นะครับ
อืม
ก็ได้กำไรประมาณสอง สองสามจุดนะครับหักค่าคอมมิชชั่นก็ประมาณสองจุดสองจุดก็สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับพี่ม่อน
เอา
ครับ
ลบห้าใช่ไหมฮะ
ใช่ลบห้าครับ
Take profit นะฮะ
เก็บ ใช่เก็บที่ลบแปดนะครับ ก็คือคือตัว เอส ห้าศูนย์ แซด หนึ่งหก เอช หนึ่งเจ็ด นะครับพี่ม่อน
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
อ่ะสำหรับท่านที่ตามตัว spread นะคะ
ใช่ใช่ครับ
เป็น Product ที่คุณธวัชชัยแนะนำติดๆกันมาในช่วงนี้นะคะ ก็ล็อก Take Profit กันที่ลบห้าจุดนะคะ
ครับผม
อืมใครลองมาอ่ะได้ค่ะ คงหมดแล้วนะคะ คุณธวัชชัย
เอาหมดแล้วครับ
อ่าได้ค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็เจอกันกี่โมงคุณปิงกันไปบ่าย คุณธวัชชัยมาเช้าหน่อยนะ
ได้ครับมาตั้งแต่เช้าเลยครับ
อ่าจะได้มาร่วม ร้องเพลงนะคะนะ
ร้องเพลง ครับผม
ด้วยกันประมาณเขาลงทะเบียนแปดโมงนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วทางทีมนักลงทุนก็จะได้เจอพูดคุยอย่างอบอุ่นกับคุณธวัชชัยทั้งวัน
ครับ ครับผม
นะ
ครับทั้งวันครับอยู่ทั้งวัน
ช่างคุยคุณต้องแก่ช่างคุยนักลงทุนสามารถคุยได้เลยนะคะ
ครับผม
สี่ห้าร้อยท่านคุยได้เลย
<laughs> ครับคุยได้เลย
หกหกร้อยใช่ไหมหกหกร้อยกว่าท่านนะฮะหกร้อยกว่าท่านรับให้อยู่นะ
ได้เลยครับ อยู่ อยู่ทั้งวันเลยครับ
อยู่ข้างหน้าประตูต้อนรับเลยนะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
<laughs> อ่ะผมคุณต้องคุณต้องแนะนำนักลงทุน <laughs> ฝากเนื้อฝากตัวอ่ะขอบพระคุณนะคะ
โอเคครับพี่ม่อนสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ข้อมูลของคุณ